ถ้าคุณเป็นราศีพฤษภและช่วงที่ผ่านมาเคยรู้สึกว่าทำดีแค่ไหนก็เหมือนไม่มีใครเห็นค่า เคยรู้สึกว่าตัวเองแบกรับภาระมากกว่าคนอื่น ทั้งที่ไม่เคยปริปากบ่น เคยยืนอยู่ตรงกลางระหว่างความคาดหวังของคนรอบข้าง กับความเหนื่อยล้าที่ไม่มีใครรับรู้ ขอให้คุณฟังช่วงนี้ให้ดี เพราะนี่ไม่ใช่คำทำนายที่เอาใจ แต่มันคือการสะท้อนตัวตนที่แท้จริงของราศีพฤษภที่หลายคนไม่เคยมองเห็น พฤษภเป็นราศีที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุด คุณไม่ใช่คนดื้อ คุณแค่ไม่อยากเปลี่ยนใจง่าย ๆ คุณไม่ใช่คนช้า คุณแค่ต้องมั่นใจก่อนลงมือ และคุณไม่ใช่คนเย็นชา คุณแค่ไม่ถนัดแสดงความรู้สึกออกมาเป็นคำพูด สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณเข้มแข็งจนเคยชินกับการทน โดยไม่ร้องขอความช่วยเหลือ ช่วงนี้คือช่วงที่จักรวาลเหมือนจะหยุดคุณไว้ชั่วคราว ไม่ใช่เพื่อกลั่นแกล้ง แต่เพื่อให้คุณได้กลับมาถามตัวเองจริง ๆ ว่า สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ มันคือสิ่งที่คุณต้องการ หรือเป็นเพียงสิ่งที่คุณเคยชินกับมัน ราศีพฤษภเป็นราศีที่มีพลังความมั่นคงสูงมาก แต่เมื่อใดที่ความมั่นคงนั้นถูกสร้างบนความฝืน เมื่อนั้นความเหนื่อยจะสะสมโดยไม่รู้ตัว และมันจะค่อยๆ แสดงออกมาในรูปของความเบื่อ ความเฉย หรือความรู้สึกว่าไม่อินกับอะไรเหมือนเดิม ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ นั่นไม่ใช่สัญญาณไม่ดี แต่มันคือสัญญาณว่าจิตใจคุณกำลังขอพื้นที่หายใจ ช่วงต้นของพลังราศีพฤษภในรอบนี้ เป็นช่วงที่คุณจะเริ่มเห็นชัดว่า คนแบบไหนควรอยู่ คนแบบไหนควรเว้นระยะ และสิ่งใดในชีวิตที่ควรเก็บรักษา กับสิ่งใดที่ควรปล่อยไปอย่างสงบ คุณอาจไม่ได้ตัดสินใจฉับไวเหมือนราศีไฟ แต่เมื่อคุณตัดสินใจแล้ว มันจะเป็นการตัดสินใจที่ลึกและมั่นคงที่สุด สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในช่วงนี้คือ อย่าเปรียบเทียบเส้นทางของคุณกับใคร เพราะจังหวะชีวิตของพฤษภไม่ใช่จังหวะเร่ง แต่เป็นจังหวะสะสม คุณอาจไม่ได้เห็นผลลัพธ์เร็ว แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะอยู่กับคุณได้นาน ช่วงนี้หลายอย่างอาจดูนิ่ง ดูเงียบ ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในความเงียบนั้น พลังภายในกำลังจัดระเบียบใหม่ คุณกำลังค่อยๆ ปรับสมดุลระหว่างความรับผิดชอบกับความต้องการของหัวใจ และนี่คือบทเรียนสำคัญของพฤษภในช่วงนี้ อย่ากลัวการพัก อย่ารู้สึกผิดกับการดูแลตัวเอง และอย่าลดคุณค่าของตัวเอง เพียงเพราะคุณไม่ถนัดส่งเสียงดัง คนราศีพฤษภถูกออกแบบมาให้เป็นรากฐาน เป็นเสาหลัก เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลายสิ่ง แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็มีสิทธิ์ได้รับการยอมรับ ได้รับความสบายใจ และได้รับชีวิตที่ไม่ต้องฝืนตลอดเวลา ช่วงแรกนี้จึงไม่ใช่ช่วงของการเร่งเดินหน้า แต่เป็นช่วงของการตั้งหลักใหม่อย่างมีสติ ใครที่เข้าใจคุณจะเริ่มเข้าใจลึกขึ้น ใครที่ไม่เข้าใจจะค่อยๆ หลุดออกไปเองโดยไม่ต้องมีดราม่า และคุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของความเรียบง่ายมากกว่าความวุ่นวาย ทั้งหมดนี้คือสัญญาณว่าพลังของพฤษภกำลังกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็น ไม่หวือหวา แต่มั่นคง ไม่รีบ แต่ชัดเจน และถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ ฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าพลังนี้กำลังทำงานกับคุณแล้ว
ราศีพฤษภในช่วงพลังชีวิตนี้คือช่วงที่พลังนิ่งกำลังเปลี่ยนทิศ หลายคนอาจรู้สึกเหมือนชีวิตไม่ได้พุ่งแรง ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้มีข่าวดีแบบปังทันที แต่ในความนิ่งนั้นกำลังมีการปรับฐานบางอย่างที่สำคัญมาก ถ้าพูดให้เห็นภาพคือ เหมือนคนที่กำลังยืนอยู่บนพื้นดินที่แข็งขึ้นเรื่อยๆ แม้จะยังไม่ก้าว แต่พื้นใต้เท้ากำลังมั่นคงกว่าเดิมอย่างชัดเจน พฤษภเป็นราศีธาตุดิน พลังชีวิตของคุณจึงไม่ใช่พลังที่เปลี่ยนเร็ว หรือสวิงแรง แต่เป็นพลังที่สะสมและทวีคูณ เมื่อถึงจังหวะจะส่งผลยาวนานกว่าคนอื่นหลายเท่า ช่วงนี้หลายคนอาจรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยง่าย คิดมากขึ้น หรือเหมือนต้องแบกรับอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็น แต่จริงๆ แล้วนี่คือช่วงที่คุณกำลังจัดระเบียบพลังชีวิตใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับตัวตนที่โตขึ้น ไม่ใช่ตัวตนแบบเดิมที่เคยยอมทน ยอมอด หรือยอมอยู่ในที่ที่ไม่เห็นคุณค่าอีกต่อไป พลังชีวิตของพฤษภช่วงนี้จะเด่นเรื่องการตัดสินใจเชิงลึก คุณจะไม่เลือกอะไรเพราะอารมณ์ชั่ววูบ แต่จะเลือกเพราะมันตอบโจทย์ระยะยาว นี่คือสัญญาณว่าคุณกำลังเปลี่ยนจากโหมดเอาตัวรอด เป็นโหมดสร้างความมั่นคงจริง ๆ หลายคนเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากวิ่งตามใคร ไม่อยากพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น ถ้าอะไรไม่ชัด ไม่จริงใจ หรือไม่ให้คุณค่า คุณจะค่อยๆ ถอยออกมาโดยไม่ต้องมีดราม่า พลังชีวิตแบบนี้อาจทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป เงียบขึ้น ช้าลง หรือเลือกมากขึ้น แต่จริงๆ แล้ว คุณกำลังเคารพพลังของตัวเองมากกว่าเดิม และนั่นคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ชีวิตคุณเริ่มนิ่ง และมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ช่วงนี้พฤษภหลายคนจะเริ่มฟังเสียงร่างกายตัวเองมากขึ้น รู้ว่าควรพักเมื่อไหร่ ควรลุยเมื่อไหร่ และควรหยุดกับอะไรที่ดูดพลังโดยไม่ให้ผลตอบแทน พลังชีวิตไม่ได้ต้องการความเร่ง แต่ต้องการความสม่ำเสมอ คุณอาจไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดด แต่จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองแน่นขึ้น ทั้งความคิด การตัดสินใจ และทัศนคติ ช่วงนี้เหมาะกับการวางรากฐานใหม่ ไม่ว่าจะเป็นวินัยชีวิต การเงิน สุขภาพ หรือความสัมพันธ์กับตัวเอง ยิ่งคุณซื่อสัตย์กับตัวเองมากเท่าไหร่ พลังชีวิตจะยิ่งกลับมาเร็วขึ้นเท่านั้น หลายคนที่เคยหมดไฟ เคยรู้สึกว่าชีวิตวนลูป จะเริ่มเห็นแสงเล็กๆ ที่ปลายทาง แม้ยังไม่ชัด แต่คุณจะรู้ว่ามันมีจริง และคุณไปถึงได้ด้วยจังหวะของคุณเอง
พลังชีวิตของพฤษภยังเชื่อมโยงกับคุณค่าในตัวเองอย่างลึกซึ้ง ถ้าคุณยังอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ลดทอนคุณค่า คุณจะรู้สึกเหนื่อยง่าย หมดแรง และไม่อยากทำอะไร แต่ถ้าคุณเริ่มเลือกสิ่งที่เคารพตัวตนคุณมากขึ้น แม้จะยากในช่วงแรก พลังชีวิตจะกลับมาแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่มั่นคงมาก ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใคร เพราะจังหวะของคุณไม่เหมือนใคร คุณไม่ได้มาเพื่อแข่งความเร็ว แต่คุณมาเพื่อสร้างบางอย่างที่ยืนระยะได้จริง หลายคนอาจรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม ยังไม่เก่งพอ หรือยังไม่มั่นใจพอ แต่ความจริงคือ คุณกำลังสะสมพลังในระดับที่คนอื่นมองไม่เห็น และเมื่อถึงจังหวะที่ใช่ คุณจะก้าวทีเดียวไกลกว่าที่คิด พลังชีวิตช่วงนี้ยังส่งเสริมให้คุณกล้าปฏิเสธมากขึ้น กล้าบอกว่าไม่กับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิต แม้จะต้องเสียบางความสัมพันธ์ หรือโอกาสบางอย่างไป แต่สิ่งที่เหลืออยู่จะมีคุณภาพมากกว่าเดิมอย่างชัดเจน พฤษภหลายคนจะเริ่มเข้าใจว่า ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีทุกอย่าง แต่มาจากการมีสิ่งที่ใช่และพอเหมาะกับตัวเอง ช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกอยากอยู่เงียบๆ อยากโฟกัสกับตัวเองมากขึ้น นั่นไม่ใช่เรื่องผิด แต่คือสัญญาณว่าพลังชีวิตกำลังปรับสมดุล คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายการเติบโตของคุณให้ใครเข้าใจ เพราะผลลัพธ์ในอนาคตจะเป็นคำตอบแทน พลังชีวิตของพฤษภในช่วงนี้คือพลังของความอดทนที่มีทิศทาง ไม่ใช่การทนแบบฝืน แต่เป็นการเลือกอดทนกับสิ่งที่มีคุณค่า และปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปอย่างมีสติ ยิ่งคุณให้เวลากับตัวเองมากเท่าไหร่ พลังชีวิตจะยิ่งชัดขึ้น และคุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตกำลังกลับมาอยู่ในมือของคุณอีกครั้งอย่างแท้จริง หากคุณอ่านมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าใช่ นั่นแปลว่าพลังชีวิตของคุณกำลังตื่นขึ้น และหลังจากช่วงนี้ไป สิ่งที่คุณสร้างไว้จะเริ่มออกดอกออกผล ในแบบที่มั่นคงและยั่งยืนกว่าที่เคยผ่านมา ราศีพฤษภในช่วงนี้กำลังยืนอยู่ตรงจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก จุดที่คุณอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังเปลี่ยน เพราะมันไม่ใช่การเปลี่ยนแบบฟ้าผ่า หรือชีวิตพลิกในคืนเดียว แต่มันคือการเปลี่ยนจากคนที่อดทนรอ ไปเป็นคนที่เริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองชัดขึ้นทุกวัน งานที่คุณทำอยู่ตอนนี้อาจยังไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่หวือหวา รายได้อาจยังไม่พุ่งแบบที่หวัง ตำแหน่งอาจยังไม่ขยับ แต่ถ้าคุณมองให้ลึกกว่านั้น จะเห็นว่าพลังบางอย่างกำลังค่อยๆ วางรากฐานให้คุณอย่างเงียบๆ นี่คือช่วงที่จักรวาลกำลังทดสอบความมั่นคงภายในใจของพฤษภว่าคุณจะยังยืนอยู่กับสิ่งที่เลือกหรือไม่ แม้ยังไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีใครมองเห็น และยังไม่มีหลักฐานว่าคุณมาถูกทาง แต่ข่าวดีคือ หากคุณไม่ถอยในช่วงนี้ เส้นทางการงานของคุณหลังจากนี้จะมั่นคงกว่าที่ผ่านมาแบบเห็นได้ชัด พฤษภหลายคนจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่อยากทำงานเพื่อเอาใจใครอีกต่อไป ไม่อยากฝืนอยู่ในบทบาทที่ไม่ใช่ตัวเอง และไม่อยากยอมแลกศักดิ์ศรีกับความมั่นคงปลอมๆอีกแล้ว นี่ไม่ใช่ความดื้อ แต่มันคือการเติบโต งานที่ใช่สำหรับพฤษภในช่วงนี้ จะเป็นงานที่ให้คุณได้ใช้ความอดทน ความสม่ำเสมอ และคุณค่าที่คุณเชื่อ ไม่จำเป็นต้องเร็ว แต่ต้องจริง ไม่จำเป็นต้องดัง แต่ต้องยั่งยืน บางคนอาจเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่จากสิ่งที่ทำมานาน แต่ไม่เคยจริงจัง บางคนอาจได้รับความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งตอนแรกอาจรู้สึกหนัก เหนื่อย หรือกดดัน แต่ในระยะยาวมันคือบันไดขั้นสำคัญที่พาคุณขึ้นไปอีกระดับ สิ่งที่ต้องระวังคือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะช่วงนี้ถ้าพฤษภเอาเส้นทางตัวเองไปเทียบกับคนที่ดูเหมือนประสบความสำเร็จเร็วกว่า คุณจะเสียพลังใจโดยไม่จำเป็น จำไว้ว่าพฤษภไม่ได้เกิดมาเพื่อวิ่งเร็วที่สุด แต่เกิดมาเพื่อยืนได้นานที่สุด และเส้นทางที่คุณกำลังสร้างอยู่ตอนนี้ คือเส้นทางที่มั่นคงมากกว่าที่ตาเห็น สำหรับคนที่กำลังคิดเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสาย หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ ช่วงนี้ยังไม่ใช่เวลาของการตัดสินใจด้วยอารมณ์ แต่เป็นเวลาของการวางแผนอย่างรอบคอบ ถ้าคุณรู้สึกว่าที่เดิมไม่ตอบโจทย์ ให้เริ่มเก็บข้อมูล เริ่มพัฒนาทักษะ และค่อยๆ ขยับ ไม่จำเป็นต้องกระโดดออกทันที ความสำเร็จของพฤษภจะมาในรูปแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ไม่มีใครเขย่าคุณลงได้ง่าย ๆ คนทำธุรกิจส่วนตัวจะเริ่มเห็นสัญญาณดีจากลูกค้าเดิม การบอกต่อ หรือความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้น แม้ยอดยังไม่พุ่ง แต่ฐานกำลังแน่นขึ้นเรื่อยๆ คนทำงานประจำจะเริ่มมีคนมองเห็นความสามารถมากขึ้น แม้เขาอาจไม่พูดตรงๆ แต่จะเริ่มมอบหมายงานสำคัญให้คุณมากขึ้น และนี่คือโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองแบบไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงนี้คือ อย่าดูถูกความสม่ำเสมอของตัวเอง เพราะสิ่งที่คุณทำซ้ำๆทุกวันอย่างเงียบๆกำลังสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิด หากคุณรู้สึกเหนื่อยให้พักได้ แต่ไม่ต้องเลิก หากคุณรู้สึกท้อให้หยุดหายใจลึกๆ แล้วเดินต่อ เพราะเส้นทางการงานของพฤษภในช่วงนี้ ไม่ได้พาคุณไปแค่ความสำเร็จ แต่กำลังพาคุณไปสู่ชีวิตที่มั่นคง และเป็นตัวเองมากขึ้นอย่างแท้จริง
การเงินของราศีพฤษภในช่วงนี้ ไม่ใช่จังหวะของความหวือหวาแบบฟ้าผ่า แต่เป็นจังหวะของเงินที่ค่อยๆ หนาแน่นขึ้นอย่างมีฐาน พลังหลักที่เด่นชัด คือความมั่นคงจากสิ่งที่คุณทำซ้ำ ทำต่อ ทำจริง และไม่ทิ้งกลางทาง รายได้ที่เข้ามาอาจไม่ได้มาในรูปแบบก้อนใหญ่ทันที แต่จะมาในลักษณะต่อเนื่อง สม่ำเสมอ และมีแนวโน้มพัฒนาเป็นแหล่งรายได้ระยะยาว สิ่งที่คุณทำอยู่ในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความอดทน ความละเอียด หรือความรับผิดชอบสูง กำลังเริ่มให้ผลตอบแทนที่จับต้องได้มากขึ้น บางคนจะรู้สึกว่าเงินเริ่มไม่ตึงเหมือนก่อน แม้ยังไม่ถึงขั้นเหลือเฟือ แต่มีพื้นที่ให้หายใจ มีช่องว่างให้วางแผน และมีความมั่นใจมากขึ้นในการจัดการชีวิตประจำวัน
พฤษภที่ทำงานประจำจะเริ่มเห็นความชัดเจนเรื่องรายได้เสริม ค่าตอบแทนพิเศษ หรือโอกาสที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่ง หน้าที่ หรือบทบาทใหม่ที่เพิ่มมูลค่าให้ตัวเอง ส่วนพฤษภที่ทำธุรกิจหรือค้าขาย จะเริ่มเห็นสัญญาณว่าฐานลูกค้าเริ่มนิ่ง ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ หรือมีคนแนะนำต่อแบบปากต่อปาก ซึ่งเป็นพลังการเงินที่มั่นคงและยืนยาวกว่าการขายครั้งเดียวแล้วจบ โอกาสด้านทรัพย์สินในช่วงนี้เด่นในเรื่องของการจัดระบบมากกว่าการเสี่ยงโชค เช่น การวางแผนเก็บเงิน การปรับโครงสร้างรายจ่าย การเคลียร์ภาระค้างคา หรือการนำทรัพยากรที่มีอยู่แล้วกลับมาใช้ให้คุ้มค่า บางคนจะได้เรียนรู้ว่าการลดรายจ่ายบางอย่างให้ชีวิตเบาขึ้น มีค่าไม่แพ้การหาเงินเพิ่ม เพราะมันทำให้พลังชีวิตไม่รั่วไหล โอกาสทางทรัพย์ที่ดีสำหรับพฤษภในช่วงนี้ มักมาในรูปแบบของข้อเสนอที่ดูธรรมดา แต่มีความมั่นคง เช่น งานพิเศษระยะยาว การร่วมมือกับคนที่ไว้ใจได้ การลงทุนที่เน้นความปลอดภัย หรือการพัฒนาทักษะที่ต่อยอดรายได้ในอนาคต มากกว่าการหวังผลระยะสั้น สิ่งที่ควรระวังเป็นพิเศษคือ ความใจอ่อนทางการเงิน พฤษภเป็นราศีที่มีหัวใจอ่อนโยน และให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ ช่วงนี้อาจมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ ขอหยิบยืม หรือขอให้คุณรับภาระบางอย่างแทน ซึ่งถ้าคุณไม่ตั้งขอบเขตให้ชัด อาจทำให้เกิดความตึงเครียดภายหลัง ไม่ใช่เพราะคุณไม่อยากช่วย แต่เพราะคุณช่วยเกินกำลังของตัวเอง สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างคือ การใช้เงินเพื่อปลอบใจตัวเอง เช่น การซื้อของเพื่อคลายความเครียด หรือการให้รางวัลตัวเองบ่อยเกินไปโดยไม่ดูภาพรวม พลังการเงินช่วงนี้ต้องการสติบวกแผนมากกว่าอารมณ์ หากคุณใช้เงินอย่างมีเป้าหมาย จะรู้สึกมั่นคงและภูมิใจในตัวเองมากขึ้น ในมุมของโอกาสใหม่ บางพฤษภจะได้เห็นช่องทางที่ไม่เคยคิดมาก่อน เช่น การนำความสามารถเฉพาะตัวมาเปลี่ยนเป็นรายได้ การสอน การให้คำปรึกษา หรือการทำสิ่งที่รักควบคู่กับงานหลัก ซึ่งช่วงแรกอาจยังไม่ทำเงินมาก แต่มีศักยภาพเติบโตในระยะยาว สิ่งสำคัญคือ อย่าดูถูกมูลค่าของตัวเอง อย่าตั้งราคาต่ำเกินไปเพราะกลัวคนไม่ซื้อ หรือกลัวไม่สำเร็จ เพราะพลังของคุณในช่วงนี้คือ คุณค่าที่จับต้องได้ คนที่เข้ามาในจังหวะนี้มักมองเห็นความจริงใจ ความสม่ำเสมอ และความน่าเชื่อถือของคุณ การเงินของพฤษภจะดีขึ้นชัดเจน เมื่อคุณกล้าจัดการสิ่งที่ค้างคา เช่น หนี้สินเล็กๆ ที่ปล่อยทิ้งไว้ ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หรือข้อตกลงทางการเงินที่ไม่ชัดเจน การเคลียร์สิ่งเหล่านี้จะทำให้พลังเงินไหลลื่นขึ้นอย่างรู้สึกได้ และช่วยให้คุณมองอนาคตด้วยความมั่นใจมากขึ้น โดยรวมแล้วช่วงนี้ไม่ใช่จังหวะของความเสี่ยง แต่เป็นจังหวะของการปักฐาน ใครที่วางแผนดี อดทน และซื่อสัตย์กับเป้าหมายทางการเงินของตัวเอง จะเห็นผลลัพธ์ที่ค่อยๆ เติบโตแบบมั่นคง ไม่หวือหวา แต่ยืนระยะได้ยาว และที่สำคัญคือทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมากขึ้น แบบของราศีพฤษภอย่างแท้จริง คุณอาจรู้สึกว่าทำงานเหมือนเดิม ตื่นเช้าเหมือนเดิม ใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่ข้างในลึกๆ จะเริ่มมีเสียงถามตัวเองดังขึ้นเรื่อยๆ ว่า นี่คือทางที่ใช่จริงหรือเปล่า สิ่งที่ทำอยู่พาเราไปไกลกว่านี้ได้ไหม ซึ่งเสียงเหล่านี้ไม่ได้มาเพื่อกดดัน แต่มาเพื่อปลุกศักยภาพบางอย่างที่คุณเก็บไว้ใช้ไม่เต็มที่ ช่วงนี้เหมาะมากกับการมองงานในมุมระยะยาว ไม่ใช่แค่ได้เงินเดือนเท่าไหร่ แต่คืออีก 3-5 ปีข้างหน้า คุณอยากยืนอยู่ตรงไหน อยากให้ชีวิตมีคุณค่าในแบบใด ราศีพฤษภเป็นราศีที่อดทนและทำงานหนักได้ยาว แต่จุดอ่อนคือบางครั้งคุณทนกับสิ่งที่ไม่ใช่นานเกินไป ช่วงนี้จักรวาลกำลังส่งสัญญาณให้คุณขยับ ไม่จำเป็นต้องลาออกทันที ไม่ต้องทุบโต๊ะเปลี่ยนชีวิตแบบสุดโต่ง แต่เป็นการขยับทางความคิด เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนบทบาท หรือเพิ่มทักษะบางอย่างเพื่อเปิดประตูใหม่ให้ตัวเอง ในด้านการงาน หากคุณทำงานประจำ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่หรือระบบ เริ่มมองเห็นคุณค่าในความสม่ำเสมอของคุณมากขึ้น งานที่คนอื่นไม่อยากทำ งานที่ต้องใช้ความละเอียด ความรับผิดชอบ หรือความอดทน จะย้อนกลับมาเป็นแต้มต่อของคุณ คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ดูเหมือนภาระเพิ่ม แต่จริง ๆ แล้วคือโอกาสในการสร้างชื่อเสียงในระยะยาว ขอเพียงอย่าคิดว่าตัวเองถูกใช้งาน แต่ให้มองว่านี่คือเวทีให้แสดงความสามารถ หากคุณกำลังรู้สึกว่าถูกกดดันจากงาน ช่วงนี้สิ่งที่ควรทำไม่ใช่การต่อต้าน แต่คือการจัดระบบชีวิตใหม่ เช่น การแบ่งเวลาพัก การวางขอบเขตงานให้ชัด หรือการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาแบบสุภาพ จะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สำหรับบางคนอาจมีโอกาสได้เรียนรู้งานใหม่ รับบทบาทใหม่ หรือย้ายทีม ย้ายหน้าที่ ซึ่งช่วงแรกอาจรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ระยะยาวจะพาคุณไปสู่ตำแหน่งที่มั่นคงกว่าเดิม หากคุณเป็นเจ้าของกิจการ ฟรีแลนซ์ หรือทำงานอิสระ ช่วงนี้คือจังหวะของการวางรากฐานมากกว่าการเร่งโต คุณอาจรู้สึกว่าผลลัพธ์ยังไม่พุ่งแรงทันที แต่สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ คือการสร้างระบบ ลูกค้า กลุ่มเป้าหมาย หรือภาพลักษณ์ที่มั่นคงในระยะยาว อย่าประมาทกับรายละเอียดเล็ก ๆ เช่น สัญญา เอกสาร การวางแผนการเงิน หรือการสื่อสารกับลูกค้า เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะป้องกันปัญหาในอนาคต สำหรับบางคนจะเริ่มเห็นช่องทางรายได้ใหม่จากทักษะเดิม เช่น งานเสริม การสอน การให้คำปรึกษา หรือการต่อยอดความรู้ที่มีอยู่แล้ว อย่าดูถูกประสบการณ์ของตัวเอง เพราะสิ่งที่คุณทำจนชิน อาจเป็นสิ่งที่คนอื่นต้องการมากกว่าที่คุณคิด ในเชิงเส้นทางชีวิต ช่วงนี้ราศีพฤษภหลายคนกำลังเข้าสู่จุดที่ต้องเลือก แม้จะยังไม่ชัดเจน100%แต่คุณจะเริ่มรู้ว่าทางไหนไม่ใช่ ทางไหนทำแล้วใจหด และทางไหนแม้จะเหนื่อยแต่ใจยังอยากไปต่อ ให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องรีบตัดสินใจทุกอย่างในทันที แต่ให้สังเกตความรู้สึกหลังจากทำแต่ละอย่าง หากทำแล้วรู้สึกมีพลัง มีความหมาย นั่นคือสัญญาณที่ดี ช่วงนี้เหมาะกับการตั้งเป้าหมายใหม่ที่เป็นรูปธรรม เช่น การเรียนต่อ การสอบใบประกอบวิชาชีพ การ upskill หรือการวางแผนย้ายงานในอนาคต การเขียนเป้าหมายลงบนกระดาษจะช่วยให้คุณเห็นภาพชัดขึ้น และลดความสับสนในใจได้มาก ในสิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้คือความกลัวการเปลี่ยนแปลง ราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดิน ชอบความมั่นคง ชอบสิ่งที่คุ้นเคย แต่โลกกำลังเปลี่ยนเร็ว และหากคุณยึดติดกับวิธีเดิมๆมากเกินไป อาจพลาดโอกาสดีๆ โดยไม่รู้ตัว ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเปลี่ยนทุกอย่าง แต่ควรเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และยอมรับว่าคุณเองก็ยังพัฒนาได้อีกมาก อีกสิ่งที่ควรระวังคือการแบกรับภาระมากเกินไปจนลืมดูแลตัวเอง งานจะดีแค่ไหน หากสุขภาพใจและกายพัง ทุกอย่างก็ไม่ยั่งยืน การพักไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการชาร์จพลังเพื่อไปต่อให้ไกลกว่าเดิม
พลังของชาวพฤษภในช่วงนี้ไม่ได้อ่อนแอ แต่กำลังอยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจอย่างมีสติ ระหว่างการยึดสิ่งที่คุ้นเคย กับการกล้าเลือกเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยเดินมาก่อน สิ่งที่คุณผ่านมาในช่วงก่อนหน้านี้ ทั้งความเหนื่อย ความกดดัน ความรู้สึกว่าทำไมชีวิตต้องแบกรับมากกว่าคนอื่น ทั้งหมดนั้นไม่ได้สูญเปล่า มันกำลังหล่อหลอมให้คุณแข็งแรงขึ้นแบบเงียบๆ โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ชาวพฤษภเป็นคนที่ไม่ชอบพูดว่าตัวเองลำบาก แต่จะเลือกอดทนเงียบๆและเดินต่อ นี่คือจุดแข็ง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจุดที่ต้องระวัง เพราะถ้าคุณอดทนมากเกินไปโดยไม่ฟังหัวใจตัวเอง วันหนึ่งมันจะล้าโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว คำเตือนสำคัญในช่วงนี้คือ อย่าฝืนอยู่ในสถานการณ์ที่คุณต้องลดคุณค่าตัวเองเพื่อแลกกับความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือความสัมพันธ์ ความมั่นคงที่ต้องแลกด้วยการกดความรู้สึกตัวเองเอาไว้ตลอดเวลา สุดท้ายจะไม่ใช่ความมั่นคงที่แท้จริง ช่วงนี้จักรวาลเหมือนกำลังถามคุณซ้ำๆว่า สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ คุณทำเพราะรักมันจริง ๆ หรือทำเพราะกลัวจะเสียมันไป ถ้าคำตอบคือความกลัว นั่นคือสัญญาณว่าคุณควรหยุดทบทวน ชาวพฤษภหลายคนกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนที่สำคัญ บางคนจะรู้สึกว่าชีวิตเหมือนนิ่ง แต่จริง ๆ แล้วข้างในกำลังเปลี่ยนครั้งใหญ่ สิ่งเก่าบางอย่างกำลังค่อยๆ หลุดออกไป ไม่ใช่เพื่อทำร้ายคุณ แต่เพื่อเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่ที่เหมาะกับตัวตนปัจจุบันของคุณมากกว่า
คำเตือนอีกข้อคือ ระวังการตัดสินใจจากอารมณ์สะสม โดยเฉพาะอารมณ์ที่คุณเก็บไว้นานๆ แล้วไม่เคยพูด ถ้าวันหนึ่งมันระเบิดออกมา อาจทำให้คุณพูดหรือทำในสิ่งที่ไม่ตรงกับเจตนาที่แท้จริง ทางที่ดีคือค่อยๆ สื่อสาร ค่อยๆ วางขอบเขต และให้คุณค่ากับความรู้สึกของตัวเองตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่ทนไม่ไหว บทสรุปของราศีพฤษภในช่วงนี้คือ คุณกำลังเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตที่ต้องใช้ความกล้าในแบบของคนใจนิ่ง ไม่ใช่ความกล้าแบบหุนหันพลันแล่น แต่เป็นความกล้าที่จะเลือกตัวเองอย่างสงบ เลือกในสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าภายใน เลือกเส้นทางที่ทำให้คุณไม่ต้องฝืนเป็นคนอื่นเพื่อให้ใครยอมรับ ปิดท้ายคลิปนี้อยากให้คุณรู้ไว้ว่า ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหนื่อย เงียบ เหงา หรือเหมือนเดินอยู่คนเดียว นั่นไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันแปลว่าคุณกำลังเติบโต ช้าๆ แต่มั่นคง แบบฉบับของชาวพฤษภ และถ้าวันนี้ยังไม่มีใครบอกคุณ ขอให้คำพูดนี้แทนใจได้เลยว่า คุณทำได้ดีมากแล้ว แม้ในวันที่ไม่มีใครเห็น ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่า ฉันเลือกตัวเอง เพื่อย้ำกับจักรวาล และย้ำกับหัวใจตัวเอง ว่าจากนี้ไปชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะทุกคลิปต่อจากนี้อาจเป็นคำตอบบางอย่างที่คุณกำลังรออยู่โดยไม่รู้ตัว
วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ